สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเจอกันวันนี้ยังคงเป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมอยู่ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่เจ็ดก็คือราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สิบหก กันยายน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อดูดวง ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธีบวงสรวงสู่ขวัญต่างๆ ทั้งที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ รวมถึงแฟนเพจ Facebook สนอกสนใจอยากจะติดต่อได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีที่ร่ำเรียนศึกษามาจากสำนักพราหมณ์มีชื่อแห่งจังหวัดอุบลราชธานีก็คือสำนักพราหมณ์เชตวันติดต่อเข้ามาได้เลย เป็นประมาณนี้ เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันกับคนราศีสิงห์เกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อน ในรอบปักนี้คนราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับคุณหมอพยาบาลแพทย์ หรือท่านที่ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวทำทัวร์รวมถึงเซียนพระแผงพระต่างๆ หรือคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านทางพระพุทธศาสนาเช่นร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆ รอบปักนี้ถือว่าโดดเด่นครับ มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการขยับขยายเติบโตไปสู่ความสำเร็จในอีกในอีกภาวะหนึ่งในอีกเลเวลหนึ่งเลยทีเดียว คนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านชาวราศีสิงห์รอบปักนี้คุณมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดี เด่นมากกับท่านที่อยู่ในกลุ่มงานราชการนะครับ อยู่กระทรวงทบวงกรมไหนก็ต้องบอกว่ากำลังจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้น ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานบางคนอาจจะอยากไปทำงานต่างประเทศหรือไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ รอบปักนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีๆจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากเพื่อนที่เขาทำงานอยู่ก่อนแล้ว ส่งข่าวดีๆมาให้ที่สำคัญ คนราศีสิงห์เองยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ดูแลช่วยเหลืออยู่ ก็เลยทำให้การงานของคุณเนี่ยได้รับความสำเร็จดังที่คุณตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก คนราศีสิงห์ถ้าต้องการอยากขยับขยายกิจการรอบปักนี้ต้องรอช่วงประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไปปลายเดือนไปแล้วค่อยทำจะดีมากๆ แต่ถ้าคุณกำลังมีเรื่องวิตกกังวลกลุ้มใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ต้องเรียนว่าคนราศีสิงห์ขอให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนครับ ทุกอย่างกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้น เรื่องของการงานเป็นแบบนี้สำหรับอุปสรรคปัญหาชาวราศีสิงห์จะมีก็คือความกังวล ความลังเลใจ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจ บางครั้งจะทำนู่นทำนี่ แต่ก็คิดแล้วคิดอีกวนไปวนมา สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำ นั่นหมายถึงมีโอกาส แต่ขาดพลังใจในการทำ หากคุณมีกำลังใจที่เข้มแข็งมั่นคงมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณลุยได้เลยไม่มีปัญหา รวมถึงเรื่องราวของความรักคนราศีสิงห์เองเนี่ยไม่ได้มีความรักที่มีอุปสรรคปัญหานะเช่นว่ามือที่สามหรือว่ารักซ้อนไม่ใช่ ชาวราศีสิงห์ท่านใดถ้าคุณเคยมีคนรักคู่ครองที่ล้มหายตายจากไปแล้ว คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างวิตกจริตหรือคิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆคิดถึงคนรักคู่ครองบางครั้งเก็บเอามาฝันหรือบางทีก็มีความรู้สึกว่าผูกพันรักใคร่อยากจะไปตามๆกันเลยประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นอุปสรรคทำให้การงานการเงินของคุณที่กำลังจะรุ่งเรืองบริบูรณ์สมบูรณ์กลายเป็นว่ามันไปต่อลำบากเพราะว่าเจ้าชะตาเหมือนกำลังวิตกกังวลใจกับอะไรบางอย่างเพราะนั้นทางที่ดีคุณจะต้องสลัดเรื่องราวเก่าๆออกไปซะให้หมดแล้วเริ่มต้นใหม่คุณจะไปต่อได้ในทิศทางที่ดีมากๆเรื่องราวของการงานเอาพอสังเกตประมาณนี้อ้อถ้าถามผมว่าคนราศีสิงห์ในกรณีจะไปคุยธุรกิจกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงปักนี้เป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าราบรื่นไม่มีปัญหาขณะเดียวกันคนราศีสิงห์เองเนี่ยก็ควรที่จะต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับถือเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจะยิ่งได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นเป็นประมาณนี้มาดูเรื่องการเงินของคนราศีสิงห์ต้องเรียนว่าชาวราศีสิงห์ดวงการเงินไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจเลยนะครับ ได้คล่องยังสามารถหมุนเงินหรือว่าบริหารจัดการได้อย่างเป็นระเบียบระบบตามปกติเลย ยิ่งถ้าคนราศีสิงห์ท่านใดกำลังอยากจะซื้อบ้านซื้อรถหรืออยากจะขยับขยายกิจการทำธุรกรรมทางการเงินรีโนเวทรถคุณทำได้แล้วก็ได้ตามที่คุณต้องการด้วยถือว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จอีกเลเวลหนึ่งเลยทีเดียว คนราศีสิงห์ท่านใดเนี่ยนะครับหากแม้นคุณกำลังอยากจะขายที่อยากจะขายบ้านหรือกำลังอยากจะ ต่อเติมอะไรบางอย่างคุณมีแนวโน้มสำเร็จเป็นแบบแบบที่คุณวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนแรก แล้วที่สำคัญเนี่ยงบมันไม่ค่อยบานปลายคือเราวางแผนไว้เท่าไหร่มันก็จะลงตัวตามงบนั้นถึงจะบานปลายไปก็ไม่เท่าไหร่บางคนอาจจะประมาณ สองสาม หมื่นก็ประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในเล้งที่เราต้องการอยู่พอสมควร เงินในระบบถือว่าไม่มีปัญหามาเต็มตามที่เราปรารถนาเมื่อเงินในระบบมาแบบนี้แล้วถ้าเงินนอกระบบล่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นดวงที่จะต้องบอกว่าผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับ กับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวหมายถึงว่าอยู่ในโลกที่มันเหลื่อมซ้อนกับเราอยู่อีกมิติหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของคนที่ล้มหายตายจากไปแล้วหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากไปแล้วในรอบปักเนี้ยมีโอกาสที่คุณจะสื่อสารถึงเขาได้หรือเขาสื่อสารถึงเราอันนี้ไม่แน่ใจนะครับคือจะมีเกณฑ์ที่จะฝันเห็นหรือว่ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันในขณะที่เราอาจจะอยู่ในสมาธิหรืออาจจะในขณะที่เรานอนหลับก็เป็นไปได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะกลายเป็นโชคลาภการเงินก้อนโตมาให้คนราศีสิงห์ในช่วงปักนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานมาจากเรื่องราวของการสร้างบุญบารมีเป็นหลักด้วยพื้นฐานดวงชะตาชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ใฝ่ทางธรรมชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้วเป็นคนที่จิตใจโอวามารีช่วยเหลือเกื้อหนุนคนอื่นดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือเป็นบุญกุศลที่ติดตัวคุณมาแล้วยิ่งถ้าคุณได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีให้มันยิ่งหย่อนยิ่งขึ้นไปอีกก็จะยิ่งนำพาให้ชีวิตเนี่ยมันก้าวไปสู่ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในกรณีถ้าอยากจะทำบุญในช่วงเร่งด่วนแบบนี้ชาวราศีสิงห์แนะนำการทำบุญดังนี้นะครับก็คืออาจจะทำบุญกับมูลนิธิ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปอติ๊กตึงไม่ว่าจะเป็นร่วมกตัญญูซื้อโลงศพบริจาคให้กับศพไม่มีญาติรวมถึงการทำบุญบริจาคพวกเครื่องมือต่างเหล่านี้ก็ทำได้เวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคเหล่านี้ได้หมดบริจาคให้กับทั้งโรงพยาบาลสงฆ์หรือจะเป็นโรงพยาบาลต่างๆทั่วๆไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคนราศีสิงห์เนี่ยหากแม้คุณมีโอกาสได้ร่วมบุญสร้างฐานพระพุทธรูปหรือทำบุญหล่อพระเททองหล่อพระเหล่านี้จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้คุณเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์มากยิ่งขึ้นรวมถึงหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา รวมถึงหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดจะทำให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่ตั้งมั่นเวลาที่นอนหลับแล้วฝันเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นความฝันที่แม่นยำแล้วก็ชัดเจนสำคัญก็คือการหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาบุญตรงนี้ที่ผมบอกไปก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างศาลา เป็นน้ำมันที่จะเติมมาในรถของเราให้เราเนี่ยไปสู่จุดหมายแต่จุดหมายของเราก็คือแต่รถที่จะพาไปก็คือการทำสมาธิและวิปัสสนากรรมฐานไหว้พระสวดมนต์นี่แหละคือรถคือพาหะที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลองทำแบบนี้ดูแล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนเป็นประมาณนี้เมื่อชาวราศีสิงห์เนี่ยทำบุญสุนทานแล้วแล้วอยากจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงชะตาให้บริบูรณ์มากยิ่งขึ้นควรทำแบบไหนอย่างไรรอบฝั่งนี้คนราศีสิงห์มีทิศมงคลนำโชคอยู่สองทิศก็คือทิศใต้และทิศตะวันตกท่านใดที่มีบ้านช่องห้องหออยู่ในสองทิศนี้ก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีไม่จำเป็นที่จะต้องไปไกลเหมือนคนอื่นเขาแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสองทิศนี้แนะนำอย่างนี้นะครับ เข้านมัสการกราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธสิหิงค์นะครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อแช่มหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อชินปางประธานพรที่วัดถ้ำเสือรวมถึงองค์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกแล้วอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับที่จังหวัดนครปฐมองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ก็ได้และที่สุดท้ายก็คือพระพุทธกิติสิริชัยนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพระพุทธรูปที่ชาวจังหวัดประจวบเนี่ยร่วมกันกับทางอำเภอทางจังหวัดสร้างเพื่อถวายให้กับในหลวงและก็พระราชินีเพราะฉะนั้นเป็นสถานที่รวมจิตใจเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เวลาเราไปกราบไหว้สักการะบูชา จะมีพลังพิฤทธานุภาพที่รุนแรงที่มากมายเพราะคนราศีสิงห์ลองแวะไปสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งนะครับจะส่งผลดลบันดาลให้การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เป็นไปในทางที่ดี หลังจากชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับทำบุญแล้วไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของดาวคู่มิตรทิศนำโชคเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่สำหรับดาวคู่มิตรของคนที่เกิดในราศีสิงห์งวดนี้จะเป็นผู้ชายรูปร่างท้วมๆหน่อยผิวเนื้อดำแดงอายุประมาณสี่สิบปีขึ้นแต่ไม่เกินหกสิบปีคนนี้จะเป็นคนที่ผมอาจจะเป็นผมสั้นหน่อยผมรองทรงนะครับมาจากทางทิศ ตะวันตกนำโชคลาภมาให้กับคนที่เกิดในราศีสิงห์ แต่เวลาที่เราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำก็ควรจะดูคนที่เป็นดาวคู่มิตรลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วยจึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จสำหรับเลขมงคลนำโชคชาวราศีสิงห์นอกเหนือจากเลขวันเกิดหรืออายุของผู้หลักผู้ใหญ่หรือภรรยาสามีที่ล้มหายตายจากแล้วเรามีโอกาสได้ฝันถึงหรือว่าได้พบได้พูดคุยกันในความฝันในมิติหนึ่งเนี่ยสามารถนำมาเป็นโชคลาภได้แล้วคนราศีสิงห์ยังมีเลขมงคลนำโชคดังนี้ครับเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเก้า ส่วนวันที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีสิงห์ก็คือวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีท่านใดที่สะดวกช่วงเวลาไหนก็จัดการกันไปได้เลยส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์คัดสรรมาแล้วนะครับในการที่จะเสี่ยงโชคก็คือหน้ามูลนิธิต่างๆหน้าโรงพยาบาลสถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วๆไปรวมถึงปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆในวัดที่เดินทางไปทำบุญรวมถึงตลาดนัดหรือจะเป็นตลาดสดก็ได้ที่เวลาเราไปจับจ่ายซื้อของแล้วมีดาวคู่มิตรอยู่ตรงนั้นคนราศีสิงห์เสี่ยงโชคได้เลย หากถามผมว่าคนราศีสิงห์เนี่ยโชคลาภในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนมากน้อยสักเพียงไรเท่าที่มองตามดวงถือว่าเยอะพอสมควรทีเดียวปลดเปลื้องภาระหนี้สินบางอย่างได้แต่ราศีสิงห์ท่านใดที่บุญภาวาสนาส่งเยอะบุญเก่ามากคุณก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่สองที่สามที่สี่ก็สุดแท้แต่ว่าบุญทำกำแต่งเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็เหลื่อมกันไปตามลำดับชั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าเออเรามีบุญแค่นี้บารมีเราแค่นี้ถูกได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภแล้วล่ะเป็นประมาณนี้แต่แน่ๆชาวราศีสิงห์มีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แน่นอน เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆ general ให้กับคนที่เกิดในราศีสิงห์ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาละครับกับราศีสิงห์วันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ